สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู ต้นมะรุม ต้นมะรุมนี้มีประโยชน์เยอะนะฮะ ดูฝักก็จะเยอะแล้วก็ออกได้เกือบทั้งปีฮะมะรุม ออกง่าย กินก็ ทั้งต้นทั้งใบทั้งดอก ทั้งรากทานได้หมดเป็นสมุนไพรหมด ทุกอย่างนะฮะ นี่คือมะรุมที่เรานำมาแกงส้ม ฝักก็นำไปแกงส้ม นะประโยชน์ของมะรุมก็มีเยอะอยู่นะฮะ มีที่ว่า เด่นๆก็คือลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอล นะนำไปทำอาหาร แก้โรคโลหิตจางบำรุงหัวใจ นะครับอันนี้คือมะรุมบ้านเราที่เราปลูกกันลดน้ำตาลในเลือด นะฮะ บรรเทาอาการไอ สรรพคุณเยอะนะฮะ สรรพคุณยังไม่หมดคือสมุนไพรหลายๆชนิดที่อยู่ในต้นมะรุมเนี่ยฮะ เราก็ต้องนำไป บางทีเขาเอาเม็ดนะเอาเม็ดที่แห้งๆนะ ก็เอาไปบดไปปั่นทำเป็นแคปซูลได้ ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะฮะ ส่วนฝักส่วนใหญ่จะมากิน นะฮะใบ แห้งๆใบมะรุมเนี่ยฮะ ที่มันแห้งๆเนี่ย เราก็สามารถเอาไปตากให้แห้ง ตากแดดให้แห้งนะฮะแล้วก็มาชงกินกับน้ำได้ นะชงกินกับเป็นน้ำชาเราได้ นะฮะ ฝักก็จะยาวประมาณนี้20 30 40 เซนนะฮะรับประทาน ได้หมดทั้งดอก ยอดอ่อนๆเราก็สามารถนำไป ต้มจิ้มน้ำพริกได้ ยอดอ่อนๆเนี่ยต้มกินได้เลย นะยอดอ่อนๆแล้วก็ดอก ก็นำไปต้มไปสกัด คือมันเป็นสมุนไพรในตัวอยู่แล้วมะรุมนะสมุนไพรเยอะมาก นะครับ มีวิตามินซี ธาตุเหล็กสูงด้วยนะฮะ ในต้นมะรุม แคลเซียมก็เยอะ เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อคนไทยต่อเรามากๆอย่างน้อยก็ลดไขมันลดน้ำตาล นะครับ ส่วน โทษ คือสิ่งที่ไม่ควรทานเยอะนะก็จะมีด้วยนะฮะมะรุมเนี่ยที่ไปศึกษามาให้ดู อย่างฝักเรารู้แล้วเอาไปแกงแต่คนที่ไม่แนะนำให้ทานเยอะไม่แนะนำให้ทานเยอะก็คือ ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ นะฮะผู้หญิงที่มีครรภ์อยู่ เพราะว่ามันจะมีผลต่อเด็กที่อยู่ในครรภ์ ครับอันนี้คือมีผลข้างเคียง แต่จะเรื่องอะไรก็ลองไปศึกษาเพิ่มเอาอันนี้คือมะรุม ไม่เหมาะสม สำหรับคนที่มีครรภ์ที่ตั้งครรภ์นะคือสุภาพสตรี เพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนที่เป็นโรคเกาต์ โรคเกาต์นี่คือรู้สึกจะห้ามเยอะหน่อย คนที่เป็นโรคเกาต์เพราะโปรตีนในมะรุมเนี่ยในยอดมะรุมเนี่ยสูงมาก นะมันจะมีผลข้างเคียงต่อคนที่เป็นโรคเกาต์ นะฮะ ที่เห็นที่รู้มาก็คือมี2อย่างที่จะห้ามหน่อยคือไม่ได้ว่าห้ามเลยแต่ควรจะบริโภคให้น้อยลง คนที่เป็นโรคเกาต์ และผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ นะ ทานได้แต่ไม่ควรทานเยอะ นะสำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์นี่ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเอา นะในมะรุมที่เราทานอยู่เนี่ย มีผลข้างเคียงสำหรับ คนที่เป็นโรคเกาต์ และผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ส่วนคนปกติก็ไม่มีอะไร ทานได้ แล้วก็ทำให้ถ่ายง่ายด้วย นะเพราะมันเป็นใยๆมันมะรุมเนี่ย เป็นใยเป็นกากๆใหญ่ๆ คล้ายๆผักบุ้งอะไรเนี่ยฮะมันก็จะถ่ายทำให้เราถ่ายง่ายขึ้น นะครับนำมาแกงส้ม นำไปสกัด เมล็ดมันนะฮะเมล็ดของมะรุมเนี่ยที่อยู่ข้างในเนี่ย ไปสกัด นำมาใช้สารต้านอนุมูลอิสระ ได้อีกนะฮะ เปลือกมัน ก็เอาไปต้มผสมน้ำรับประทานช่วยลดน้ำตาลในเลือด นี่คือประโยชน์ของมะรุม นะครับลองไปศึกษาเพิ่มเติมดู นะฮะ อันนี้คือประโยชน์เยอะมะรุมบ้านเราที่เรามาแกงส้ม นะครับ ปลูกง่ายใช้เมล็ดแก่ๆเมล็ดที่มันพอมันแก่แล้วมันจะแตก แล้วเราก็เอาเม็ดไปเพาะไปปลูกนี่คือการขยายพันธุ์ ปลูกไม่ยากมะรุมขึ้นง่าย นะเอาเม็ดไปปลูกเลยหรือว่าจะ เอาไปปลูกในถุงพอมันโตเราค่อยขยาย ก็ได้ ครับการขยายพันธุ์ไม่ยาก ลองนำไปปลูกดูนะ ก็จะได้ฝักจะออกตลอดแต่ต้นเขาจะสูงนิดนึง เวลาตัดก็ตัดให้ต่ำๆไปเลย ไม่ตายฮะตายยากมะรุมเดี๋ยวยอดใหม่ก็จะแตกมา พอยอดใหม่แตกมาแล้วก็เก็บยอดไปกินได้อีก ครับ นี่คือจะสูงมากไปไม่ดี เราไปตะปีนไม่ได้ฮะต้องใช้บันไดขึ้นเพราะกิ่งมันจะเปราะ ครับอันนี้คือเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะลองนำไป ใช้ประยุกต์ดู ครับ กินได้ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างของต้น ครับนี่คือมะรุม ครับขอบคุณครับที่ติดตาม เดี๋ยวจะหาสิ่งดีๆมาฝากต่อไป สวัสดีครับ